ภาพนี้พิสูจน์ใจแม่ปิ่นหลังเจ้านายจูเน่แทบจะไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว คุณแม่ปิ่นเกตมณีเคยออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่า ลูกรักใคร แม่รักด้วย หากลูกชายคนโตอย่างน้องเจ้านายจินเจตและคู่จิ้นสาวจูเน่เพลิงพิชยา จะพัฒนาความสัมพันธ์เลื่อนขั้นจากคู่จิ้นเป็นแฟนกันจริงๆ คุณแม่ก็ไฟเขียวผ่านตลอด กระทั่งล่าสุดดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงวันเกิดของทั้งคู่ที่ใกล้ๆกัน ก็ผลัดกันโชว์ความคลั่งรัก ให้โลกรู้ลงภาพและคลิปสุดฟิน Happy Birthday อีกฝ่ายจนแฟนๆ แซวยับว่า แทบไม่ใช่เพื่อนแล้ว แทบจะเป็นแฟนแล้ว และแฟนคลับก็แทบจะไม่ใช่ shipper แล้ว แทบจะเป็นพยานรักคนหนึ่ง งานนี้ก็เลยมีแฟนๆ หลายคนอยากรู้ว่า แล้วอย่างนี้แม่ปิ่นจะว่ายังไง ล่าสุดก็ไม่ต้องคาดเดากันแล้วจ้า เพราะแฟนๆ เขาแชร์ภาพหลักฐานชัดๆ โต้งๆ เป็นภาพ ครั้งยกครอบครัวไปเที่ยวทะเลหัวหินกันออกมา ซึ่งแม่ปิ่นเดินคั่นกลางลูกชายกับสาวจูเน่ คุยกันมุ้งมิ้งอบอุ่น การันตีและพิสูจน์ใจคุณแม่ได้อย่างดีว่า ลูกรักใครแม่รักด้วยจริงๆ